สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงจิตวิญญาณผู้ที่เกิดในราศีต่างๆนะครับ โดยวันนี้นะครับจะมาพูดในคลิปนี้จะมาพูดในราศีเมถุนหรือราศีมิถุนนะครับตรงกับภพที่สามของดวงโลกนะครับ เป็นภพแห่งการปฏิสัมพันธ์หรือว่าการสื่อสารนั่นเองนะครับของดวงโลก สัญลักษณ์รูปคนคู่เป็นชายหญิงนะครับส่งผลให้ราศีเมถุนนั้นมีจิตวิญญาณที่ถูกปกคุมหรือว่าเจ้าของของราศีนะครับก็คือดาวพุธนะครับ ราศีมิถุนหรือราศีเมถุนนะครับอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวพุธ อยู่ในเรือนราศี ธาตุลมนะครับเป็นวายโยธาตุนะครับตามโหราศาสตร์ เป็นเรือนชั้นที่สามอุภยราศี หรือเป็นลมอ่อนๆหรืออ่าทางโหราศาสตร์นะครับก็จะบอกว่าเป็นลมปากนั่นเองนะครับเพราะว่า อวัยวะที่ครองด้วยราศีเมถุนนะครับก็จะเป็นประมาณปาก ดาวพุธหมายถึงการพูดจาการเจรจาการสื่อสารก็เลยให้ครองอยู่ที่ราศีเมถุนนี้ด้วยนะครับเป็น เป็นเกี่ยวกับลมปากนะครับเพราะเป็นธาตุลมนะครับ เป็นลมอ่อนๆไม่ใช่ลมแรงอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะเป็นลมชั้นที่สาม ลมอ่อนๆลมปากนี้นะครับยังอ่ายังเป็นการสอดคล้องของการพยากรณ์ก็คือตรงกับ ให้ครองของดาวพุธใช่ไหมครับ หมายถึงการติดต่อสื่อสารการเจรจาการค้าการงานที่ต้องเกี่ยวพันกับการสื่อสารต่างๆระหว่างบุคคลกับบุคคลนะครับ อ่าจริงๆนะครับก็จะบอกเพิ่มเติมสำหรับราศีเมถุนนะครับจริงๆลักษณะคนคู่ชายหญิงเนี่ย ในทางโหราศาสตร์นั้นยังหมายถึงการเสพกามนะครับหรือว่าการเสพเมถุนนั่นเองซึ่งเป็นภพแห่งการสืบพันธุ์ของดวงโลกอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ มันก็หมายถึงว่าเป็นการครองคู่หรือราศีแห่งความรักของอ่า การมีความรักการมีครอบครัวเนี่ยครับอยู่การปฏิสัมพันธ์ของคนทั้งสองคนนะครับในของดวงโลกด้วยดังนั้นแล้วก็ในมหาทักษะสวยอายุจะสังเกตว่าผู้ที่ได้ดาวพุธเสวยอายุนะครับในดวงของทุกคนถ้าใครได้ดาวพุธเสวยอายุนะครับก็จะได้ การเหมือนกับว่าได้เหมือนกับว่าเป็นวัยเจริญพันธุ์ที่ดีเหมือนกับว่าจะได้แต่งงานได้คู่ครองนะครับต่างๆได้แก้แหวนเงินทองหรือว่าได้คนรักนะครับได้ลาภสัตว์สี่เท้าสองเท้าอะไรแบบนี้นะครับก็จะแปลว่าได้ ความรักหรือว่าได้ถึงวัยที่จะต้องแต่งงานหรือการที่จะต้องออกไป เจอกับบุคคลภายนอกปฏิสัมพันธ์กับอีกคนอื่นๆนอกจากครอบครัวของตนอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เป็นเกร็ดเป็นเคล็ดของการพยากรณ์นะครับ ซึ่งพยากรณ์ของโหราศาสตร์นี้ค่อนข้างลึกซึ้งนะครับใครที่ตามไม่ทันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะช่วยมาตอบอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ หรือว่าสัญลักษณ์นะครับของราศีเมถุนก็คือรูปคนคู่นะครับที่จะเหมือนกับว่าเป็นรูปชายหญิงที่จับมือกันนะครับมันหมายความว่าเป็น เหมือนกับ การที่ปฏิสัมพันธ์หรือว่าการติดต่อการเจรจาการสื่อสารความสัมพันธ์นะครับที่มากเกินอ่ามันมันมากกว่าสิ่งที่ต้องอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ราศีเมถุนนั้นจึงเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการติดต่อสัมพันธ์เป็นคนที่ อ่ารู้จักกับคนเหมือนกับว่ารู้จักคนไปหมดนะครับติดต่อสัมพันธ์เห็นใครเจอหน้าก็ทักไปหมดเลยเหมือนรู้จักกันทั้ง เมืองว่าอ่ะ นะครับหลายคนอาจจะ ลองลองดูนะครับว่าราศีชาวราศีเมถุนหรืออันท่านลัคนาราศีเมถุนยิ่งใช่นะครับ ก็คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบเดินไปไหนนี่จะทักคนได้ทับทุกคนนะครับรู้จักคนไปหมดเลยติดต่อสัมพันธ์สื่อสารได้ถึงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างปราดเปรียวว่องไวเป็นคนที่ไม่ค่อยอทำอะไรช้าสักเท่าไหร่เป็นคนแปรเปลี่ยนง่ายเป็นคนที่ค่อนข้างหลากอารมณ์นะครับมีเหมือนอารมณ์ชายอารมณ์หญิงนี้นะครับในในคนคนเดียวกันนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ รู้จักคนเยอะเป็นคนที่ค่อนข้างจะอยู่โดดๆคนเดียวไม่ค่อยได้มักจะต้องมีเพื่อนมักจะต้องมีคนคอยคิดคอยตัดสินใจช่วยนะครับ และคนราศีเมถุนนี้ค่อนข้างคิดอะไรจะค่อนข้างเผื่อเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ชอบอะไรโดดๆเป็นคนชอบทำอะไรแล้วเป็นคู่ลองสังเกตดูนะครับคนราศีเมถุนเนี่ยจะเป็นคนที่ เวลาคิดอะไรก็ต้องถามคนอื่น แบบนั้นแบบนี้ดีไหมถึงแม้เขาจะเป็นคนที่แบบตัดสินใจด้วยตัวเองแต่ก็ต้องถามถามคนอื่นก่อนช่วยคนอื่นช่วยตัดสินใจอีกทีนะครับอาจจะมั่นใจหรือไม่มั่นใจก็แล้วแต่แต่เขาจะเป็นคนที่แบบว่าต้องให้คนอื่นเขาช่วยตัดสินใจแบบนี้ดีไหมแบบนี้ดีไหมแบบนี้มีไหมแต่สุดท้ายเขาอาจจะเลือกของที่ตัวเองเป็นคนคิดเองคนแนะนำอาจจะ ไม่ได้เอาตามที่คนอื่นแนะนำก็ได้นะครับแต่เขาแค่อยากได้เหมือนกับอยากปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมีคนอื่นช่วย คิดค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับสำหรับคนราศีเมถุน จะเป็นคนค่อนข้างที่จะ รู้จักคนเยอะมากหน้าหลายตาเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมนะครับเป็นคนไม่ค่อยชอบอยู่คนเดียว เป็นคนที่รู้จักคนมากมายชอบอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นคนที่ชอบการสื่อสารจะเป็นคนที่มักจะติดโซเชียลนะครับจะกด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 โดยเฉพาะ Facebook ไลน์ Twitter ต่างๆนะครับก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบติดโทรศัพท์มากๆเลยนะครับแล้วก็สื่อสารไวข่าวนี่กระชับฉับไวมากนะครับ เหตุการณ์เกิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่รู้ก่อนเพื่อนเลยนะครับคนชาวราศีเมถุนจะเป็นคนอัปเดตเป็นคนหัวสมัยใหม่นะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะ รู้เร็วนะครับ และราศีเมถุนนะครับบางทียังมีเหมือนกับว่า มีญาณบางคนอาจจะว่ามีญาณมีเซนส์นะครับมีลางสังหรณ์จริงๆแล้วคนราศีเมถุนนั้นเป็นคนที่เหมือนกับมีจิตวิทยานะครับดาวพุธคนที่ดีในดวงชะตาจะเป็นคนมีไหวพริบมีปฏิภาณดีมากจะรู้ เร็วรู้ทันจับไหวพริบคนอื่นทันนะครับจะเป็นคนที่เหมือนเอ่อ มีเซนส์ก็คือหมายถึงว่าคนมาในรูปแบบใดเขาก็รู้หมดหรือเขาจะเป็นคนที่แบบว่าจะต้องจับผิดคนอื่น ได้ง่ายนะครับเป็นคนที่แบบมองคนอื่นได้ทะลุ ก็เลยเหมือนกับว่าเขามีเซนส์แต่ตามจริงเขาเป็นคนที่จับผิดสังเกตได้ดีเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ แต่บางทีพูดถึงมีเซนส์เขาก็อาจจะมีเซนส์จริงนะครับเป็นคนที่แบบบางทีฝันแม่นก็มีอย่างเงี้ยนะครับเป็นเหมือนลางสังหรณ์ ในทาง ในทางด้านของชาติอื่นๆนะครับเขาอาจจะให้ราศีเมถุนนั้นเป็นรูปของงูคู่งูนะครับมันเป็นเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเป็นความสัมผัสที่เร็วสังเกตดูลิ้นของงูนะครับเขาจะแบบ สัมผัสกับอากาศอยู่ตลอดเวลาเลยเขาจะค่อนข้างเหมือนกับว่าได้กลิ่นได้รสได้กลิ่น เสียงเร็วนะครับเป็นประสาทสัมผัสที่ไวมากงูนะครับ แบบทำอะไรก็คล่องแคล่วว่องไวนะครับแล้วก็เหมือนกับ ลักษณะงูนะจะเหมือนกับมีมีลางสังหรณ์มีเซนส์มีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เขาสื่อสัมผัสได้เร็วเขาก็เลยให้เปรียบเหมือนเป็นงูนะครับ แล้วราศีเมถุนนะครับยังหมายถึงคนคู่หญิงชายใช่ไหมครับยัง สภาวะยังแปรเปลี่ยน ไปตามอารมณ์เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับวันนี้พูดอย่างวันหลังพูดอีกอย่างเปลี่ยนใจก็ง่ายโลเลก็ มากนะครับไม่ค่อยแน่นอนเหมือนลมนะครับที่พัดไปแล้วก็พัดมาเอาแน่เอานอนไม่ได้และมักจะเป็นคนที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่ทำอะไรมัก ไม่ชอบซ้ำซากไม่ชอบจำเจติดต่อสื่อสารไปนู่นไปนี่อยู่เรื่อยๆนะครับเหมือนลมพัดจากนี่ก็ไปนู่นไปเรื่อยๆอะครับจะให้มาอยู่แบบกักลมอยู่เฉยๆมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับสื่อสารเป็นคนทันสมัยเป็นคนที่ค่อนข้างจะ มีอะไรพิเศษพิเศษกว่าราศีอื่นๆนะครับ ยังไงนะครับก็ลอง ตรวจดูดวงชะตาของตัวเองก็ได้นะครับหรือว่าดูในลักษณะคำทำนายนี้เป็นเหมือนกับ คุณหรือเปล่านะครับในราศีเมถุนนี้แต่ที่สำคัญนะครับให้ใช้ลัคนาเป็นหลักนะครับใครไม่มีก็ลองใช้ราศีเกิดก็ได้นะครับอย่างที่บอกไปผู้ที่เกิดในราศีเมถุนนะครับก็คือวันที่สิบสี่มิถุนายนถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมโดยประมาณนะครับ ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ